สวัสดีค่ะ ตอนนี้ประมาณตี 5นะคะ ตี 4 53ค่ะ So wo ist Thailand? Wo ist denn Thailand? เมืองไทยอยู่ไหนนะ
Piggy.
Da Pinguin.
Ja, Mama, Papa und Bibi. Mama, Papa, Bibi.
Really? So wo ist Thailand?
Da.
Da Thailand. Where is in Thailand?
Da.
Mhm.
Die Bahn
Mhm.
Hier, Deutschland. Hier, Thailand. Und die Oma.
ทำไมอ่ะลูก กลับบ้าน กลับบ้านไปหาพ่อปะป้าพา พาพาไปแล้ว ทำไม ไม่อยากกลับบ้าน ฟิลิกอีฟินิก ทำไมน่ะทำไมไม่กลับบ้าน โอ้ย เด็กน้อยไม่อยากกลับบ้าน So komm. Komm nach Hause. Was will Felix? Was sagt Felix? Was sagt Felix? Was sagt Oma? Sag Oma, was sagt Felix? Was will Felix? ไม่อยากกลับบ้าน ไปแล้ว กลับบ้าน กลับบ้านกับมาม่ามา ก็ไม่อยากแล้วก็จะถึงบ้าน โอ้ เร็ว มาเร็ว ทำไมอ่ะลูก กลับบ้าน กลับบ้านไปหาพ่อปะป้าพา พาพาไปแล้ว ทำไม ไม่อยากกลับบ้าน ฟิลิกอีฟินิก ทำไมน่ะทำไมไม่กลับบ้าน โอ้ย เด็กน้อยไม่อยากกลับบ้าน So komm. Komm nach Hause. Was will Felix? Was sagt Felix? Was sagt Felix? Was sagt Oma? Sag Oma, was sagt Felix? Was will Felix? ไปแล้ว Sag Oma. ไม่อยากกลับบ้าน ไปแล้ว กลับบ้าน กลับบ้านกับมาม่ามา ก็ไม่อยากแล้วก็จะถึงบ้าน โอ้ เร็ว มาเร็ว